สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกาทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เราเจอกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับเอริกเทนฮากที่ตอนนี้ดีแตกนะฮะ ยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับทรงการเล่นยังไม่ชัด เท่านั้นไม่พอนะครับผลลัพธ์ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเรียกว่าตอนนี้แฟนผีค่อนข้างหงุดหงิด กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมรักของตัวเองครับแทนที่จะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วดันกลายเป็นแย่กว่าซีซั่นก่อน เกิดอะไรขึ้นกับปีศาจแดงเอริกเทนฮากคุณไหวหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะว่ากันถึงเรื่องนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกดติดตาม support ช่องทางของอีกายังไงก็รบกวนสนับสนุนช่องทางของอีกาในทุกช่องทางด้วยนะครับเพราะว่าช่องทางอีกานั้นเป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อีกแล้วนะครับแพ้ให้กับทางกาลาตาซาราย คาบ้านเลยนะครับนั่นทำให้พวกเขาออกสตาร์ทในทั่วยุโรปสองเกมแพ้รวดครับ โอ้โหถือว่าเป็นงานหยาบมากงานหนักมากนะครับก็ไม่รู้ว่าอีกสี่เกมที่เหลือเนี่ยแมนยูจะทำได้หรือไม่ในการที่จะผลักดันตัวเองเข้าสู่ในรอบต่อไปแต่ก็ต้องบอกว่ามันยากมากพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแมนยูจะร่วงหล่นลงไปเล่นยูโรปาลีกไหมไปเจอกับเพื่อนซีเพื่อนรักอย่างลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับหรือจบบ๊วยไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากจะคาดเดา แต่เกมล่าสุดที่แมนยูแพ้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าป้อมปราการที่ชื่อว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดที่เคยแบบโอ้โหแข็งแกร่งมาก ยาวนานนับปีก่อนหน้านี้ เคยรักษาสถิติไร้พ่ายในโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างยอดเยี่ยมตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากกลายเป็นดีแตกนะครับ เล่นแพ้คาบ้านรัวๆเลยฮะแพ้ไปสามจากสี่เกมหลังแพ้ต่อใครแพ้ต่อไบรตันแพ้ต่อคริสตัลพาเลสแพ้ต่อกาลาตาซารายถามว่าสามนัดนี้ควรจะแพ้ไหมไม่เลยไม่มีสักนัดเพราะว่าชื่อชั้นและก็ระดับชั้นวันนั้นเนี่ยแมนยูดูดีกว่านะครับแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขาทำได้ไม่ดีพอในการที่จะเป็นผู้ชนะ ตอนนี้นะครับสิบเกมแรกแพ้ไปถึงหกนะฮะเป็นการออกซองออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบสามสิบเจ็ดปีแล้วสิบเกมแรกเนี่ยเสียไปถึงสิบแปดประตูแย่ที่สุดในรอบห้าสิบเจ็ดปี แล้วการเดิมพันของเอริกเทนฮากในตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่าไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเลย ตัวที่เอามาซื้อมาซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตลูกน้องเก่าของเขา ก็ยังไม่สามารถทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงปร้าง อย่างเช่นอันเดรโอนาน่าที่เขามั่นใจนักมั่นใจหนาว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้เก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่งสมชื่อนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำยังไม่มีช็อต super save เหมือนเดวิดเดเคอาร์ตอนนี้แฟนผีก็เรียกร้องเดเคอาร์ให้กลับมานะฮะเพราะว่ายังเป็น free agent อยู่ดึงมาได้เลยนะครับในขณะเดียวกัน กองกลางอย่างเมสันเมาท์ก็ยังเล่นแบบธรรมดาธรรมดาโซยานอัมราบัตก็เพิ่งเข้ามา มีเพียงแค่รัสฮอยลุนที่ดูดีนะครับมีสัญญาณบวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภาพรวมของแมนยูยังดูไม่ดีนะครับ ยังเป็นทีมที่พร้อมที่จะแพ้ในทุกๆเกมทุกสัปดาห์แพ้ใครก็ได้นะครับเพราะว่าแนวรับเสียประตูง่ายมาก เป็นแนวรับที่แบบไม่ค่อยจะมีระเบียบวินัยไม่ค่อยจะมีความเหนียวหนึบเหนียวแน่นไม่ค่อยจะมีความแข็งแกร่งใดๆ โดนเจาะโดนจิ้มโดนคุกคามโดนโจมตีเป็นอันเสียประตูแทบทุกครั้งเลย ในขณะเดียวกันการสร้างโอกาสเนี่ยเอาจริงๆมันควรจะต้องดีกว่านี้ แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามาคัส แรชฟอร์ดนะครับหลังจากที่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณเป็นบอลชายเดี่ยวหรือเปล่าเล่นกันทั้งทีมแต่คุณเล่นคนเดียวหรือไงนะครับก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นมีช็อตถวายพานทองให้กับทางด้านของราสมุส ฮอยลุนนะครับดูดีขึ้นแต่ แรชฟอร์ดเองต้องดีกว่านี้เช่นกันนะครับเพราะว่าจังหวะผ่านบอลสำคัญสำคัญนั้นเขายังทำได้ไม่ดีพอนะฮะแต่แรชฟอร์ดนะครับก็ต้องทำผลงานได้ดีขึ้นกว่านี้ยกระดับการเล่นให้ดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าจังหวะการผ่านบอลสำคัญสำคัญเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นยำมากพอ ในขณะที่แดนกลางดูโรยไปนะครับแดนกลางขาดพลังตรงนี้เขาก็ต้องแก้ไขกันต่อ ก็จะมีเพียงแค่ราสมุส ฮอยลุนเนี่ยแหละครับกองหน้าที่เขาดึงตัวมา ที่ลั่นกระสุนสองเม็ดนะครับจังหวะโจมตีกลางเวหาโขกเต็มกระบาลรวมถึงตอนที่เข้าทำแบบจรวดทางเรียบนะครับยิงเข้าไปแบบ เหนือชั้นเหมือนกันไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเป็นช็อตที่เรารู้สึกว่าโอเคคุณมีราสมุส ฮอยลุนคุณต้องป้อนคุณต้องเปิดคุณต้อง support เขาให้เยอะๆเพราะว่านี่คือกองหน้าที่แฟนผีรอคอยมานานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับภาพรวมคุณต้องดีกว่านี้ ถ้าคุณยังเล่นได้เท่านี้ บอกเลยว่ามีโอกาสโดน แทบจะทุกสัปดาห์ นะครับแฟนผีไม่สามารถที่จะคาดหวังไปถึงเดือนหน้าได้มันต้องลุ้นกันเกมต่อเกม ลุ้นกันทั้งในลีกว่าจะสามารถผลักดันตัวเองไปข้างหน้าได้หรือเปล่า จะสามารถอยู่ในหัวตารางได้หรือไม่ไปพัวพันกับทางด้านของแมนซิตี้อาร์เซนอลลิเวอร์พูลสเปอร์ได้หรือเปล่าในขณะเดียวกันครับในเกมยุโรปเนี่ยลุ้นกันเหนื่อย ทั้งสองเกมแพ้ง่ายๆมีฮึดในเกมแรกที่เจอกับบาเยิร์นแต่มันก็ไม่เพียงพอตอนนี้สองเกมแรกไร้แต้มนะครับต้องยอมรับว่าโอกาสในการเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยหายไปเยอะมากซึ่งตอนนี้เหลืออีกสี่แมตช์นะครับในการเข้ารอบต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราดูจากเกมรับที่มันรั่วเหลือเกินแล้วก็เปื่อยยุ่ยเป็นกระดาษทิชชู่เปียกน้ำเนี่ยแล้วเต็มไปด้วยปัญหาที่รอวันแก้ไขอย่างไม่หยุดหย่อน บอกเลยนะครับว่าน่าเป็นห่วงเอริกเทนฮากเหมือนกัน แต่ตอนนี้เทนฮากก็ต้องตั้งใจทำงานครับเพราะก็เชื่อว่าบอร์ดบริหารยังคงให้โอกาสอยู่เพราะว่าถ้ามองจากตัวเลือกในตอนนี้ที่ว่างอยู่ก็จะมีเพียงแค่คูเลโลเปเตกีเท่านั้นที่ดูดีและพร้อมที่จะเข้ามาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกแต่ จังหวะโอกาสเวลา กับคนที่ใช่มันยังไม่เจอ มันยังไม่มีสำหรับถ้าจะปลดกลางคันดังนั้น ให้โอกาสเอริกเทนฮากต่อดูซิว่าฝีไม้ลายมืออย่างเขาเนี่ยจะดีพอสำหรับเป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะครับ รอคอยกันต่อครับ อดทนอีกสักนิดนึงบางทีเทนฮากอาจจะเจอจุดเปลี่ยนก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับอ่ะนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ แล้วก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ช่องทางอีกาเป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกาทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราเจอกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอประเด็นของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับผมเชื่อว่า หลายๆท่านนะครับน่าจะเชียร์สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับอยู่ในขณะนี้เหมือนกันอาจจะเป็นทั้งขาประจำและก็ขาจรนะครับเพราะว่า ฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่านั้นต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตานะครับแล้วสื่ออังกฤษเขาบอกว่า ไม่แน่นะครับแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิรี จะเป็นหนึ่งทีมที่สามารถทลายกำแพง Big Six ได้ ก็คือถ้าคุณอยากจะคว้าตั๋วยุโรปทั้งในถ้วยยุโรปถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงถ้วยเล็กอย่าง ยูโรปาลีกเนี่ยคุณต้องฝ่าด่าน บรรดา Big Six ให้ได้ครับซึ่งในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่า มีนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถทำได้ทลายกำแพงแบบโอ้โหย่อยยับเลยรวมถึงไบรตันเองก็สามารถที่จะคว้าตั๋วยุโรปได้นะครับแล้วซีซั่นนี้ครับ ว่ากันว่าตอนนี้สื่ออังกฤษ มองแอสตันวิลล่าเป็นม้ามืดนะครับ คือตอนนี้วิลล่ามีทีมที่ดีมากครับ มีการซื้อตัวที่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเกาถูกที่คันถูกจุดด้วยนะฮะ และรวมไปถึงการที่อูไนเอเมรี่ได้ทำความรู้จัก กับทีมของเขาได้เพิ่มมากขึ้นเราก็ได้เห็นแล้วว่าวิลล่าในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นวิลล่าที่ดูดีกว่าซีซั่นก่อน วิลล่าซีซั่นนี้ครับมีผลงานที่มีความสม่ำเสมอนะครับ อาจจะมีช่วงแพ้บ้างนะครับมีสะดุดบ้างนะครับแต่ภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าดูดีอย่างในเกมล่าสุดครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วิลล่าก็ถล่มไบรตันเละเลยนะครับเละแบบย่อยยับอย่างไม่น่าเชื่อเพราะว่าบอลของวิลล่ากับไบรตันนั้นน่าจะสูสีคู่คี่กันแต่กลับกลายเป็นว่าอูไนเอเมรี่สามารถ ทำให้วิลล่ามีความแข็งแกร่งกว่าฟุตบอลอย่างไบรตันแล้วทำให้ฟุตบอลไบรตันนี่คือย่อยยับแนวรับนี่คือแบบเสียประตูแบบง่ายๆ โดยที่วิลล่าใช้ฟุตบอล direct ใช้ฟุตบอลเร็วความแข็งแกร่งเข้าทำโจมตีจนกระทั่งสำเร็จผลนะครับ แล้วในเกมที่วิลล่าชนะไบรตันมันก็คือเครื่องตอกย้ำว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คแข็งแกร่งมากนะครับคุณต้องเจ๋งจริงเก่งจริงแล้วก็แกร่งจริงถึงจะบุกมาควักสามแต้มในสถานที่แห่งนั้นได้ แล้วอูไนเอเมรี่ครับ เป็นกุนซือเพียงคนเดียวนะครับในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลแอสตันวิลล่าฟุตบอลคลับ ที่คุมทีมแล้วชนะเกมลีกในบ้านสิบเกมติดต่อกันนะครับ สิบเกมติดต่อกันไม่ได้ทำกันง่ายๆกับแอสตันวิลล่านะแต่อูไนเอเมรี่ทำได้ครับ แล้วสิบเกมที่ชนะในบ้านเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นการเล่นได้ดีด้วยนะครับรวมถึงการทำสกอร์ก็เยอะเหมือนกัน มี หกหนึ่ง นะครับอย่างไบรตันมี สี่ศูนย์ ชนะเอเวอร์ตันยังมีสกอร์สวยๆอย่าง สามศูนย์ สองศูนย์ มีหมดครับอาจจะมีเบียดมี สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ แต่ก็ต้องถือได้ว่าเมื่อคุณเล่นในบ้านแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำให้ได้ ก็คือการ ชนะต่อหน้าแฟนบอล คุณต้อง ทำให้ตัวเองใหญ่ทำให้ตัวเองมีออร่าทำให้ตัวเองน่ากลัว ยามที่ได้ลงเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของตัวเอง และที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่าดูดีด้วยนะครับนั่นคือการยกเครดิต ให้กับอูไนเอเมรี่ที่สามารถทำให้วิลล่าพาร์คเป็นป้อมปราการเหล็ก ไม่ได้เป็นวิลล่าคาเฟ่เหมือนอดีตวันๆนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับสิ่งหนึ่งที่สื่ออังกฤษ เขายกย่องอูไนเอเมรี่ครับก็คือการเลือกใช้งานตัวผู้เล่นหลายๆคนฟอร์ม drop ไป ก่อนหน้าที่อูไนเอเมรี่จะเข้ามาคุมทีม แต่ในวันนี้ ผู้เล่นเหล่านั้นนะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างต่ำกว่ามาตรฐานกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักแล้วไว้ใจได้ลงเล่นแล้วฟอร์มดีอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่นโอลี่วัสกินนะครับโอลี่วัสกินครั้งหนึ่งเคยฟอร์ม peak มากนะครับ ย้ายมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้ว peak กับทางแอสตันวิลล่าในช่วงแรกๆแล้วก็หายไป ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายยิงบ้างไม่ยิงบ้างอะไรแบบนี้ แต่พอมาอยู่ในมือของอูไนเอเมรี่ครับ โอลี่วัสกินเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย วัสกินกลายเป็นกองหน้าที่โคตรอันตราย วัสกินกลายเป็นกองหน้าที่แข็งแกร่ง วัสกินกลายเป็นกองหน้าที่ใครต่อใครต้องหวั่นเกรงครับ รวมถึงตอนนี้เกรซเซาเกตเองก็เออ วัสกิน เองน่าจะดีพอแล้วนะสำหรับการที่จะเป็น นักฟุตบอลของทีมชาติอังกฤษ โอลิวัสกินครับลงสนามให้กับแอสตันวิลล่าในยุคของยูไนเอเมรี่ทั้งหมดเนี่ย สามสิบเจ็ด เกมนะครับ สามสิบเจ็ด เกมแล้ววัสกิน ยิงประตูได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับ ค่าเฉลี่ยต่อเกมดีมากฮะสำหรับ วัสกินในยุคของอูไนเอเมรี่ เท่านั้นไม่พอนะครับไม่ได้แค่ยิงประตูเท่านั้นนะฮะยังมีจังหวะแอสซิสต์ด้วยนะฮะวัสกินเองยังทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนไปเจ็ดลูก เท่านั้นไม่พอนะครับใน ยี่สิบเอ็ด ประตูที่เขาทำได้เนี่ยมีการทำแฮตทริก ถึงสองครั้งครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของเนเมรี่ครับในการที่จะดึงศักยภาพของตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้องและอย่างสม่ำเสมอซึ่ง เคสของโอลิวัสกินนั้น เป็นกรณีตัวอย่างที่ดีที่สุดครับ และตอนนี้ สื่ออังกฤษบอกว่าถ้าให้เลือกสักทีมหนึ่งที่จะเข้ามาทำลายกำแพงของ Big Six เนี่ย ที่จะเข้ามา ปั่นป่วนเตะตัดขาป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวอันดับตารางคะแนน สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณนี้ ก็คือแอสตันวิลล่าครับตอนนี้วิลล่ารั้งอันดับที่ห้าครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งแต้มตามหลังอาร์เซนอลกับสเปอร์อยู่สองแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สามคะแนน จาก เจ็ด เกมแรกเรียกได้ว่าผลงานไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับแอสตันวิลล่าของอูไน เอเมรี่ครับยอดเยี่ยมมากเดี๋ยวเรารอดูในเรื่องของความคงเส้นคงวาและความสม่ำเสมอครับว่าวิลล่าจะดีมากน้อยเพียงใดนะครับนั่นคือทั้งหมดอย่าลืมช่วยกัน support ช่องทางอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่อีกาเป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับ